คะอ่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาเล่นสงกรานต์ของเราใหม่ค่ะ
เราจะมาเล่นแปะอะไรนะคะ อันนี้เป็นครัว
แต่
นี่ อันนี้เป็นครัว เป็นร้านกาแฟ ร้านเค้ก อันนี้ coffee โอเค
โอเค
อ่ะ โอเค เดี๋ยววันนี้น้องไอติมจะมาแปะให้พี่ๆดูนะคะ
โอเคค่ะ
อัน อันนี้น้องติมซื้อมาจากไหน บอกพี่ๆชี้
ที่ที่เซเว่นค่ะ
ใช่ไหมใช่ ไอติมซื้อมาจากตลาด
ซื้อจากตลาด้
พ่อซื้อให
พ่อซื้อให้ตั้งนานตอนหนูเกิดมา
บอกพี่ๆได้หนูกี่ขวบแล้ว
หนูกี่ขวบตอน
สามขวบค่ะ
สามขวบที่หนูตอนโต
โอ้ พี่ๆงงเลย หนูชื่ออะไรคะ
โชครีม
หนูชื่อโชครีมค่ะ อ่ะแปะให้พี่ๆดู บอกฝากฝากช่องพี่ๆด้วยนะคะ
ได้ค่ะ
อ่ะบอกพี่ๆสิคะ หนูฝากช่องพี่เติ้ลกับไอติมด้วยนะคะ
ได้โอ๊ย
มาติดตามกันเยอะๆนะคะ บอกพี่ๆสิ บอกพี่ๆมาติดตามหนูเยอะๆนะคะ หนูอย่าเพิ่งรีบแปะสิลูก หนูต้องวางวางทีละฝั่งก่อนแล้วก็มือลูดอย่างนี้
ได้ค่ะ มันจะมีทุกอย่างให้
อืม บอกพี่ๆด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีทุกอย่างมาให้เลยนะคะ
ได้ค่ะ
นี่ตัวอย่าง แล้วก็อันนี้จะเป็น
ตัวอย่าง
background
เอ้าอันนี้หนูไปทีนี้นะ
อันนี้เป็น background เอาละค่ะ เดี๋ยวแกะให้ค่ะ เดี๋ยวแกะให้ค่ะ น้องแปะผิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าแปะผิดเราสามารถแกะได้โดยที่มันไม่ขาด แบบนี้เล
มันแข็งแรงเหรอ
ย เราต้องระวังระวัง ตรงนี้มันอยู่อยู่ตรงนี้นะคะ
เหรอ
อืม นี่ไงคะ บอกพี่ๆเราต้องมีผู้ปกครองคอยบอกด้วยนะคะ ว่าแปะตรงไหนบ้างใช่ไหม แต่ถ้าพี่อายุเยอะแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องบอกใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ตรงนี้มันมันคือตรงที่หมายนี่นะที่มันที่มันมันอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้อ่ะ
ใช่ หนูแปะผิดไงคะ
บูเล่นอยู่
หนูเด้งมาอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
ไม่รู้
ไม่รู้ค่ะ ฉีขาพูดเพราะๆสิค่ะอ่า
ไม่รู้ค่ะไม่รู้ว่ามันจะคืออะไร
พี่ๆจะได้บอกว่า โอ้ น้องก็น่ารักจังเลยค่ะ
ตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วย
เราต้องแกะออกให้หมดก่อนว่าน้องแปะผิด
น้องไปฟรีต่อ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องมาอยู่ตรงนี้
โอเคค่ะ
นี่ อันนี้ต้องอยู่ตรงนี้นะ